สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน คลิปนี้มื้อนี้ยายต้มข้าวเปียก ให้แม่เด้อจ้าเด้อให้แม่ก่อนจังยายสิได้ไปธุระเด้อจ้าเด้อยายต้มข้าวเปียก ตีห้าพอดียายก็สิต้มไว้ให้แม่ ให้แม่กินแล้วก็ยายก็สิได้ไปธุระให้แม่กินแล้วจังยายไปธุระกับแม่เด้อจ้าเด้อ นี่ ต้มข้าวเปียกใส่หมูย่างแสบเด้อพี่น้องนี่นี่ จ้าแฟนคลับทุกคน คลิปนี้มื้อนี้ยายต้มข้าวเปียกให้แม่แต่ตีห้าเด้อจ้าเด้อยายสิต้มให้แม่กินแล้ว อืมเดี๋ยวก็สิไปขึ้นบ้านใหม่เด้อจ้าเด้อ ไปขึ้นบ้านใหม่ นี่นี่ ยายก็สิไปให้แม่กินก่อนจังสิได้ไปเนาะพี่น้องเนาะ ต้มไว้แล้ว ยายก็สิพาให้เบิ่งบรรยากาศ <laughs> ให้แม่อาจจะพอจะย่อไปให้แม่กินนี่ยายก็จะว่าเบิ่งบรรยากาศยามเช้า ลมแหงเสียงสนูได้ยินไหมพี่น้องเอ้ย เสียงไก่ บ่พี่น้องเสียงไก่กำลัง กำลังลง มองกำลังลงจาก กำลังลงจากหมองเพิ่นนอนเด้อจ้าเด้อ <laughs> ยายเว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อแฟนคลับ สุผู้สุคนอืม ยาย คน เว้าลงหน้าลงหลังจังซี่แหละจังได๋ก็เป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อแฟนคลับ สุผู้สุคนเอ้ยอืม ก็คนเฒ่าแหละเนาะ อืม คนเฒ่าก็เฮ็ด ก็ละเงอะละงะอ่านหนังสือก็บ่ออกเนาะพี่น้องเนาะอืม ขอบคุณหลายๆที่แฟนคลับเป็นกำลังใจให้ยาย ยายเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังก็เบิ่งยายบัดยามยายไปไปหากบบ่ได้หาหยังบ่ได้ก็อย่าลืม ยายก็สิได้มาให้เฮ็ด กินยายก็สิมาเฮ็ดกินถือกระสอนให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องอันนี้เด้อจ้า แฟนคลับ ที่ให้กำลังใจยาย มาตลอดเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆยายก็เว้าจังซี่แหละ เว้าโดยใจจริงฮัก แฟนคลับโดยใจจริงแฟนคลับก็อย่าลืมยายเด้อ อายุป่านนี้แล้วเนาะก็เว้าลงหน้าลงหลังเนาะพี่น้องเนาะอืม ดีแล้วยายหักโตะหักติ ยายได้เลยยาย อืมบ่หูหนังสือหยังพอตอดดอกเด้อจ้า อ่านก็บ่ออกเนาะพี่น้องเนาะ ยายก็ให้ทายเบิ่งไก่ลงจากห้างวันนี้ลงจากโลกเด้อจ้าภาษาลาวเฮาไก่ลงจากโลกหรือลงจากที่ที่ไก่นอนเด้อจ้าลงจากโลกลงจากห้างเนาะพี่น้องนี่นี่หลายไก่ยายไก่ตาหนอมไก่ยายตูดเด้อจ้าไก่น้องสาวพี่สาวเนาะจ้าเนาะยายทายน้ำเจ้า <laughs> ก่อนจะเอาข้าวเปียกไปให้แม่ไปธุระก่อนจ้านี่ยายตุ่มแล้วยายก็จะเอาย่อไปให้แม่นี่จ้าไปย่อไปยังแต่เช้าอยู่ <laughs> แม่ยังบ่ทันตื่นอยู่ยายก็สิตักไปให้แม่กินเราว่าเราสิไปกินหมองผูกแขนขึ้นเฮือนบ้านใหม่เรากินข้าวเปียกด้วยจ้าเด้อคุณแม่กินข้าวเปียกไล่ก็สิรีวิวอันนี้น้อยๆแล้วนี่เจียวจังเนาะเถาเนาะพ่อบ่เถาวันนี้พ่อบ่ไม่เถาพ่อเนาะทุกคนเมาอีกสวัสดีจ้าใส่ถุงถุงหิวเลยเอ้า ถือแล้วละเต้ สวัสดีจ้ายายจบคลิปรีวิวไว้เพียงแค่นี้แหละจ้าไป